เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะเราจะไปติดตามบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มนปชนะคะกับคุณจุฑารัตน์บุปผาผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวทีนิวส์ค่ะสวัสดีค่ะคุณจุฑารัตน์คะ
สวัสดีค่ะคุณการดาคะ
ค่ะบรรยากาศการชุมนุมตลอดระยะเวลาของวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับการชุมนุมของคนเสื้อแดงในวันนี้นะคะก็ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาบ่ายนะบ่ายบ่ายโมงในวันนี้นะคะโดยมวลชนนะคะได้ตั้งขบวนบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะโดยเจ้าหน้าที่ก็ได้นำรั้วเหล็กนะคะกั้นสามช่องทางนะคะเพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ภายในช่องสามช่องทางนั้นนะคะจากนั้นในเวลา
ค่ะ
สิบสี่นาฬิกานะคะขบวนของมวลชนนะคะก็ได้เคลื่อนเข้าสู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะโดยใช้เส้นทางถนนเพชรบุรีค่ะผ่านแยกอุรุพงษ์และผ่านแยกผ่านฟ้านะคะเข้าสู่ถนนราชดำเนินกลางค่ะ
ค่ะในส่วนของจำนวนผู้ชุมนุมมีปริมาณเท่าไหร่บ้างคะ
สำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้นะคะดูบางตาจากอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะโดยอยู่ในหลักพันนะคะคุณกันดา
ค่ะแกนนำมีใครขึ้นปราศัยบนเวทีแล้วบ้างคะ
ค่ะสำหรับแกนนำที่ขึ้นปราศัยบนเวทีในวันนี้นะคะก็ได้แก่นายวรชัยเหมะนะคะแล้วก็นายสมหวังอักษราศรีนะคะ ค่ะส่วนแกนนำคนอื่นๆนะคะก็ได้ทยอยเข้าสู่บริเวณพื้นที่ชุมนุมนะคะประกอบด้วยนายณัฐวุฒิใสเกลือนายขวัญชัยไพพนานายวิภูแถลงพัฒนาภูมิไทยนายเกาะแก้วพิกุลทองประวุฒิวิชัยดิษฐ์นายวิเชียรขาวขำนายสุพรอัฏฐาวงศ์หรือแลมโบ้อีสานนะคะแล้วก็นายชินวัฒน์หาบุญพาดค่ะแล้วก็นายพายัพปั้นเกตนายอารีใจนารานะคะ
ค่ะ
พร้อมด้วยนายธิดาถาวรเศรษฐ์และนายแพทย์เหวงโตจิราการค่ะ
ค่ะประเด็นที่มีการปราศัยกันบนเวทีวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างคะ
สำหรับการปราศัยบนเวทีในวันนี้นะคะก็เป็นการตอบโต้การอภิปรายไม่ไว้วางใจในรัฐสภานะคะ
ค่ะ
ค่ะในส่วนนี้นะคะคุณกันตาคะ
มีปฏิ ค่ะ
นายจตุพรพรหมพันธ์นะคะแกนนำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการหรือนปชนะคะก็ให้ได้สัมภาษณ์ตอบโต้นายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะกรณีที่นายธาริตได้ตั้งข้อหาเพิ่มแก่นายจตุพรสามข้อหานะคะได้แก่ข้อหาปลอมแปลงเอกสารราชการข้อหาเปิดเผยความลับทางราชการและจงใจใส่ร้ายผู้อื่นให้ได้รับโทษนะคะโดยนายจตุพรได้กล่าวว่าเอกสารที่ตนใช้ในการอภิปรายนั้นนะคะมีจำนวนถึงกว่าห้าร้อยหน้านะคะ ถ้าให้อ่านทั้งหมดก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ
ค่ะมี
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าได้อ่านข้อสรุปทั้งหมดอย่างครบถ้วนนะคะซึ่งนายจตุพรก็ได้กล่าวต่อด้วยนะคะว่าตนได้ทำหน้าที่สสที่ต้องรวบรวมข้อมูลหาหลักฐานมาอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วนะคะหากจะดำเนินคดีกับตนก็ต้องดำเนินคดีกับคนอื่นด้วยนะคะ
ค่ะมีการพูดถึงในเรื่องของการที่ ดี เอส ไอ ที่จะไปยื่นถอนประกันตัวของแกนนำในการที่จะเข้ามาเป็นอภิปรายในส่วนของกลุ่มคนเสื้อแดงบ้างไหมคะ
ในส่วนนี้นายจตุพรไม่ได้แสดงความเห็นในข้อนี้นะคะได้เพียงแต่ได้พูดถึงการตั้งข้อหาเพิ่มของ ดี เอส ไอ นะคะ
ค่ะ
ซึ่งนายจตุพรได้ตั้งข้อสงสัยว่าที่นายธาริตออกมาทำการเช่นนี้นะคะก็เพราะใกล้การเลือกตั้งนะคะและยืนยันนะคะว่าตนเองจะดำเนินคดีกลับกับนายธาริตอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะสำหรับเรื่องของผลโหวตการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะที่ทางส่วนของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีก็ได้รับการไว้วางใจทั้งหมดมีในส่วนของแกนนำหรือกลุ่มคนเสื้อแดงพูดถึงเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ในส่วนนี้นะคะทางนำนปชนะคะก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะคะว่าการอภิปรายในสภานั้นนะคะ นายสุเทพเทือกสุบรรณและนายอภิสิทธิ์นะคะไม่สามารถตอบโต้สิ่งที่นายจตุพรอภิปรายได้นะคะ
ค่ะมีการโฟนอินของพันตำรวจโททักษิณไหมคะในการชุมนุมครั้งนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับการโฟนอินของพันตำรวจโททักษิณนะคะจะทำการโฟนอินเข้ามาในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในคืนนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับการ
คุณกันดาคะทั้งนี้นะคะนายจตุพรยังได้กล่าวถึงกรณีที่พันตำรวจโทสมชายเพชรประเสริฐนะคะประธานคณะกรรมาธิการทหารนะคะได้รับรายงานนะคะการเบิกจ่ายกระสุนปืนในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ
ค่ะ
ว่ากองทัพค่ะได้ใช้กระสุนปืนนะคะไปกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น นัดนะคะแล้วก็มีการเบิกจ่ายกระสุนปืนสไนเปอร์ไป สามพัน นัดนะคะและใช้ไปทั้งหมด สองพันหกร้อยยี่สิบ นัดนะคะซึ่งใกล้เคียงกับจำนวนผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตนะคะ
ค่ะค่ะการชุมนุมในวันนี้จะสิ้นสุดลงในเวลาเท่าไหร่คะคุณจุฑารัตน์คะ
ค่ะสำหรับการชุมนุมในคืนนี้นะคะจะสิ้นสุดในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานะคะอาจจะคลาดเคลื่อนไปถึงในเวลา สองนาฬิกาของวันนี้นะคะ
ค่ะมีการพูดถึงกำหนดการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงในครั้งต่อไปไหมคะ
สำหรับการชุมนุมในครั้งต่อไปก็จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะคะซึ่งจะเป็นการชุมนุมที่โบนันซ่าเขาใหญ่อะค่ะคุณกันดาค่ะ
ค่ะการชุมนุมวันนี้การดูแลของการรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับการรักษาความปลอดภัยในวันนี้นะคะพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะคะผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกนะคะก็ได้กล่าวถึงการดูแลความปลอดภัยในวันนี้นะคะว่าได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ทั้งสิ้นแปดกองร้อยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย นายนะคะเป็นตำรวจสายตรวจตำรวจสืบสวนสอบสวนนะคะทั้งในและนอกเครื่องแบบ และนอกนั้นก็จะเป็นตำรวจจราจรกลางนะคะซึ่งในวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ได้มีการตั้งด่านตรวจอาวุธโดยรอบพื้นที่ชุมนุมด้วยค่ะ
การชุมนุมถือว่าชุมนุมโดยสงบตลอดทั้งวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณจุฑารัตน์คะในส่วนของการชุมนุมตอนนี้ควบคุมในส่วนของพื้นที่บริเวณเขตไหนบ้างคะ
สำหรับการชุมนุมนะคะผู้ชุมนุมก็จะอยู่โดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะก็จะใช้ พื้นที่ในส่วนของถนนราชดำเนินกลางโดยทั้งหมดนะคะ
ค่ะการจราจรยังคงติดขัดเหมือนเดิมไหมคะ
สำหรับการจราจรโดยรอบพื้นที่ชุมนุมก็ติดขัดเล็กน้อยนะคะเนื่องจากผู้ชุมนุมนำรถจอดไว้บริเวณรอบพื้นที่ชุมนุมอะค่ะ
ค่ะ ให้คุณจุฑารัตน์ช่วยแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ หากจะเดินทางไปบริเวณนั้น พื้นที่ไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยงบ้างคะ
ค่ะสำหรับพื้นที่ที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะก็เป็นพื้นที่บริเวณแยกผ่านฟ้านะคะซึ่งในส่วนนั้นจะมี จำนวนรถของกลุ่มผู้ชุมนุมจอดเป็นจำนวนมากนะคะทำให้การจราจรติดขัดค่ะในช่วงเวลานี้ค่ะ
ค่ะ คุณจุฑารัตน์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะในส่วนของวันนี้นะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าพันตำรวจโททักษิณนะคะจะโฟนอินเข้ามา ในเรื่องอะไรนะคะ
ค่ะ ขอบคุณคุณจุฑารัตน์มากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ นั่นก็เป็นคุณจุฑารัตน์บุภานะคะ ผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวทีนิวส์ของเราค่ะ ที่เกาะติดการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงตลอดทั้งวันจนถึงการสิ้นสุดในวันนี้ค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะมาติดตามกันค่ะว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรมีการโฟนอินและพูดถึงในเรื่องใดบ้าง รวมถึงในประเด็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เพิ่งลงมติกันไปค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกแล้ว ดิฉันการดาแย้มบุญเรืองและทีมงานต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก